เอาเฮ้ เอาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อีหนูหนีไป
ว้าว ว้าว
เฮ้ย
ด้วยความมืดครับเออ หนุมาน หนุมานยกลอย ว้าวว้าวเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮือเฮือเฮ้ยแข็งแรงเหลือเกิน
โอ๊ย กูเอง ไอ้ไม่มอง
อ้าวเฮ้
เอาเฮ้
ตายแล้ว
เอาเฮ้
จะนอนก็นอนไม่หลับ
ดาราพยายามวิ่งหนีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ไอเราเนี่ยรู้แน่ๆแหละว่าน้องเนี่ยไม่ปกติ
มาที่ห้องของศักดินเฮ้ย
เฮ้ย
หลับหูหลับตากอดเลยไม่รู้ใครเป็นใคร
โอ้ย
เฮ้ย
พี่อะ วิ่งหนีอะไรนักหนาล่ะ
เล่นลิเกจริงจังหน่อยก่อนให้มันจริงจริงจังๆหน่อยเออจองงี้
เล่นเป็นหนังแขกเลย ฮะ
เออให้มันจริงจริงจังๆหน่อยเล่นลิเกอ่ะ
พี่
ก่อนเข้าไป
นี่ หาเรื่องงานเข้ากูอีกนะ
เวลาเราออกแป๊บเดียวก็เข้าใหม่
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับ
พี่
มัน
ฉันเองจันแรม
โอเค
ตอนนี้พี่ฉันหลับเป็นตายแล้ว
โอเค
มา ขอจูบได้ไหมสักทีนึงอะ นับถึงถึงสามนะเอา ฉันรักพี่นะ น่าจูบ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 หน่อย หนึ่ง สอง สามมาขอจูบหน่อยก็ได้
เฮ้ย จูบจูบ จูบเดี๋ยวฟาดเลยจูบ จับไปเลยรูปร่างใครเป็นยังไงอะฮะโอ้โห
ก็ลำๆเหมือนกันนะ
โอ้โห มืดมืดมองมั่วไปหมดเลยตีเลย อะไรวะเนี่ย
พี่
ฮะ ฮะมันเรื่องอะไรกันวิ่งพวก เฮ้ย
ตายแล้วกู
ไอ้สายัน
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ยอดรัก มึงถอดเกงทำไมอ่ะโอ้โหดูดูดูปิดโอ้โหไอ้เวส
เฮ้ย เดินหนีบเลย
เดี๋ยว ใครจะบอกได้ว่าเป็นเรื่องอะไรกัน
พี่ฉันเอง
ฮะ เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ฉันเองอะ
ยังไง
ก็ตอนที่ฉันนอนอยู่อะอยู่ดีๆทาราเขาก็ไปกินข้าวเด็กเด็ก
เฮ้ยจริงอ่ะ
พี่เด็กกินข้าวเด็กกินข้าวเด็ก
ขนาดนั้นเลย เฮ้ยมันเข้ามานี่เลยเหรอ ปะโท เฮ้ย
น้องมึง
ใจเย็นเว้ย
น้องอะเนี่ย
แต่น้องอันนี้พูดไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ ตบเป็นลูกเลี้ยงเลย
ค่อยๆพูดไม่ต้องพูดไปร้องไปไม่รู้เรื่องเป็นเรื่องอะไร
ก็ดูสิพี่ทลาน่ะเขาไม่รู้หน้ามืดมาจากไหนอะ
ทำไมอ่ะ
ก็เขาเข้ามาในห้องส่วนตัวของฉันแล้วเขาก็ข่มขืนฉันนะ
เฮ้ย
แล้ว
ข่มขืนเองเหรอ
ใช่
พูดแบบนั้น
จริงไหมเนี่ย
จริงสิ
โอ้โหเสียหายหมดแล้ว
โอ้เสียหอยหมดเลย
เฮ้ย เสียหาย
หายเสียหายอ่ะ
ไอ้ทารา ทำได้ยังไงเนี่ย
ฟังก่อนเพื่อน
นี่ไง ฮะ
ฟังฉันอธิบายก่อน
แต่
โอ้ มา
แล้วแต่ว่าเพื่อนจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อแต่
เชื่อจะ
เอา
ว่าเราทาราน่ะไปนอนห้องที่เพื่อนน่ะจัดเตรียมไว้ให้
ยังไง
คือทาราไม่ได้นอนคนเดียวมียอดรักกับสายันน่ะนอนอยู่ด้วยกัน3 คน แต่ว่าเป็นน้องสาวเพื่อนต่างหากที่มาขึ้นหาเราทารา เราทาราไม่รู้จะทำยังไงก็เลยวิ่งหนีมานี่มาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนไง
โอ้โหรับรางวัลโอ้โห มึงจะอ่อนช้อยไปแล้ว นี่หมายความว่าจะบอกว่าจะเลนเนี่ยไปปั้มมา
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเป็นไม่ได้เหรอวะ
เอาถ้าเพื่อนไม่เชื่อเนี่ยถามพยานเลยก็ได้
ใส่ร้าย
แน่ใจนะ
เรา
ใส่ร้ายหนูอ่ะ
ไม่โกหกอยู่แล้ว
เดี๋ยว จัดการให้ เดี๋ยวถ้าเป็นความจริงนะ ถ้ามันไปปั้มเองมานะเดี๋ยวพี่จัดการให้
จัดการให้หนูด้วย
นี่
ผูกข้อมือเลยแต่งงานเลย
เฮ้ย
เขาทำหนูเสียหายเนี่ย
มึงทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่โอ้โหโอ้โห
ผมยาว
จินตนาการไปเรื่อยเนาะ
ผมสหาย
นี่ไม่ได้ปั้มเขามานะ
หนูไม่ได้ปั้ม
เออรอก่อนพยานใช่ไหมพยาน
พี่
ไอ้สายัน มึงไปหลับ
พี่เสีย
มึงอดหลับนอนที่ไหนมาเนี่ย เฮ้ย ทำไมแต่งตัวแบบนี้ ดูผมกระเซาะกระเซิง ทำไมเนี่ย
พ่อจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋า
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่เหลือแล้ว
อะไรไม่เหลือวะ
กูโดนพระพรหมจารูแล้ว
จารี
ลีนั่นเนี่ยมีรูอยู่ข้างใน
เมื่อคืนเนี่ยเขามีเรื่องกันน่ะ
ไม่เลือก
มึงจะเล่าให้กูฟังได้ไหม
ไม่รู้มันมั่วไปหมด
ใครมั่วใครวะ
พูดไม่ได้
มึงก็เล่ามาสิใคร
ไปถามคนอื่นนู่น
อ้าวพูดไม่ได้อีก
พูดไม่ได้
ไม่น่าเดินมาหาเลย
โอ้ย
เฮ้ย
ปวดแสบปวดร้อน
ไปดูอะไรมาวะ
สงสัยบุ้ง
ก็มึงไปนอนแถวป่ากันบุ้งเคอะนี่กูถามยอดรักก็ได้
อย่าไปถาม
เฮ้ยกูต้องถามสิมันเป็นพยาน
มันไม่รู้หรอก
เฮ้ยมันต้องรู้
เดี๋ยวมันพูด
พี่
ไอ้ยอด
ไม่ต้องไปถามหรอก
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
มันกำลังเพลิดเพลินของมันอยู่อ่ะ
ต่อเล็บบอกต่อเล็บเล็บบ้านมึงสิขนม เฮ้ยจิบหยิบขนมได้ไง นี่กรีดนิ้วด้วยกรีดนิ้วกรีดนิ้วทำไม วางก่อนมีอะไรจะถามมานี่ โอ้เสียทรงเสียทรงลงมาลงมา ลงมานี่เอออย่างนั้นแหละ
มึงพูดดีๆนะ
มีเรื่องจะปรึกษาจะถามโอ้โห มึงไปเอานิสัยดอกดินมาทำไมเนี่ยฮะกรีดนิ้วกินขนมเนี่ย ผมสโลผมเยอะซะด้วยผมเยอะซะด้วย
เฮ้ย
รวบตึงไปเลย เออมัด ตึงยัง ไม่ใช่หน้ามึงหมายถึงผม
ตึงแล้ว มึงดูที่ตะคิ้วมันตึงมันตึงหมดแล้ว
มานี่ดิ
กางเกง
ถามอะไรหน่อย ไม่ต้อง เมื่อคืนเขามีเรื่องกันน่ะ
ค่ะ
เห็นไหมว่าเขามีเรื่องอะไรกัน
เห็น
อยู่ทาราป่ะ
เฮ้ย
มึงนอนตรงนี้
อ่ะแล้วต้องเห็นสิ
เห็น
มึงบอกสิว่าใครเนี่ยปั้มใครมาบอกได้ไหม
ก็เมื่อคืนใช่ปะ
เออ
เราอะ
ให้มึงพูดดีๆนะ
เราก็นอนอยู่ใช่ไหม ทีเนี้ย
เสียงเป็นไร
อะ
เสียงเป็นไร
เสียงผู้ชาย
ผู้ชายมันต้องอย่างนี้เมื่อคืนใช่ป่ะอะไรก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ
เสียงต้องใหญ่หน่อย
ต้องใหญ่หน่อย
ก็เมื่อคืนน่ะแม่
เอาแม่สิตาง
นอน
เสียงใหญ่อะ
มาเฉยเลย
แม่ก็นอนตรงเนี้ย
กูว่าไม่ใช่แล้ว
กูว่าไม่ใช่แล้ว
กูว่าสิตังค์นะ
แม่ก็นอนนอนนอนอยู่ใช่ปะ
เป็นไง
ทีนี้แม่ก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ดังมากเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่แม่ก็ตกใจตื่น
ตื่น
ฉันก็ตกใจมากนะฉันก็มองขึ้นไป
เหมือนมากมึงเนี่ย
เห็น
เห็นอะไร
เห็นอะไร
เห็นคนนี้
เห็นอะไร
ใคร
คนเนี้ย
จะแล้วอ่ะ
ใช่
ทำอะไร
ปั๊มทารา
เฮ้ย
จริงๆเพื่อน
ฉันก็บอกให้หยุด
แล้วหยุดไหม
มันไม่หยุดแต่ส้มหยุด
เห็นจะแรงปั้มทารา
ใช่
ใช่เพื่อน
เห็นกับตาหรือเปล่า
เห็นกับตัวเลยตาตายแล้ว
นี่พูดดีๆนะพูดดี
ไม่ใช่เห็นกับลูกตามึงอะเฮ้ย
ต้องเรียกว่าอากง เพราะว่าฉันลูกคนจีน
มีเชื้อจีน เหรอ
บ้านอยู่สามพราน
ลูกคนจีนด้วย
โอ้กง
บ้านอยู่สามพราน
โอ้โห
นี่มึงพูดดีๆนะมึงโดนตบนะ
อ่ะ
มึงฟ้องพี่กูไหม
แน่จริงมึงก็ตบกูสิกูตบมึงด้วย
เฮ้ย
เอาสิเอาเก่งขนาดไหน
มึงผู้ชายไปตบไม่ได้ไงต้องต่อยต้อง
เออ ไม่กลัวหรอกนะ
จะไปทำร้ายผู้หญิงโอ้โหสะบัด
แต่มากเชื่อได้ยอดเห็นไหมเนี่ยพยานด้วย
เดี๋ยว
พี่อย่าไปเชื่อ
มึงเห็นแน่นอนนะ
ชอบไหม
เดี๋ยวมึงเห็นว่าจันแรมปั้มทารามา
ใช่
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจ
ทีนี้แล้วใคร ปั้มมึง มองมาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
เดี๋ยวขี้ทีละคู่ไปนี่
พี่เข้าใจผิดแล้ว
เขามีพยานเป็นสองคนเลย
มีพยานอะไรล่ะ
ก็เขาบอกว่าเราไปปั้มเขาเนี่ยจริงไหม
จะบ้าไงฉันเป็นผู้หญิงจะไปปั้มเขาได้ยังไงเล่า
เนี่ย เอาตรงๆเลยนะเป็นพี่น้องกันอย่าโกหกไปปั้มเขามาจริงหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นไม่ให้ตังค์นะ
ก็
จริงไหม
จริงมั้ง
อ้าว
ลองตอบไม่จริงเนี่ยกูตบล้างน้ำเลย
นี่ไง เอ้ยโอ้ยตกใจตบล้างน้ำตบสะอาด
แหมเก่งจริงเลย มึงกับกูมาละตัวต่อตัวไหมฮะ
ไร
มามึงเยี่ยวรถสังกะสีใครดังกว่ากันเรามาละ
โอ้โหมึงนี่โหดประเภทไหนเนี่ย
มึงกับกูเยี่ยวใส่ขวดแข่งกันไหม
<laughs> มึงเนี่ยไอ้เวรเอ้ย นี่
ก็ดูมาสิ
ทำตัวนี่ทารา โอ้ยปวดหัวว่ะ ขอโทษนะที่ไปเข้าใจผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน
อย่าไปถือสาเด็กมันเด็กมันไม่รู้
นี่ โชคดีนะที่เป็นแค่ทาราถ้าหากว่าจันแรมไปทำแบบนี้กับคนอื่นเนี่ยไม่ได้เลยเสียหายแน่ๆเลย
เออ โอ้ยปวดหัวเอางี้
อย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะรู้หรือเปล่า
อยู่ไม่ได้แล้ว
แล้วยังไงเนี่ยเพื่อน
ไปเตรียมเสื้อผ้าเข้าเมืองเลยเดี๋ยวไปรอหน้าบ้านเลย
ถ้างั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวตามไป
ทาราไปเตรียมตัวรออยู่หน้า
ไป
จะไปแล้วเหรอ
บ้านแล้วกัน
พี่ทารา
นี่
อุ้ย
นอนเขาที่นอนอีกไปปั้มเขาไปทำเรื่องไม่ดี
ไอ้เบล
ทำไมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอะไรกัน
อะไร
โอ๊ย
เนี่ย
มึงมาล้วง
กูจะใส่กางเกงให้มันน่ะ
มึงทำอะไรน่ะ
จะดึงซิป
จิบหายนั่นไม่ใช่ซิป
ไปล้วงอะไรอ่ะ
เออทำไมอันเท่าซิปเลยล่ะ เข็มกัด
เว้ยเอ้ย
ติดเข็มขัดอยู่ด้วย
นี่ นี่เลยไปเลยเข้าบ้านเลย
พี่
จะแรมที่หลังจะทำแบบนี้นะไม่ได้เลยจะมีผัวไม่ได้เลย
โอ้ทำไมเล่า
กูหวง
โอ้โห หวงทำไมแกจะเก็บไว้ทำไม
ไม่ได้น้องยังมีไม่ได้แม่สั่งไว้
ไม่แกยังมีได้เลยโอ้
ยังไม่มี
พี่
ไปเลยเข้าบ้านเลย
แล้วพี่ไปพี่จะกลับมาเมื่อไหร่เล่า
เดี๋ยวกลับมาไป
ฉันรอนะ
โอ้ยจะปั้มคนอื่น
เดี๋ยวก่อนจะเคลียร์ฉันนะเคลียร์สองตัวนี้ด้วย
เข้าบ้านเลย แล้วอย่าไปปั้มใครเขาอีกล่ะ
รู้แล้วนะ
เฮ้ย มึงสองตัวผิดปกติแล้ว
ฮะ เฮ้ย
กูเห็นในแต่แล้วปั้มทารามามึงบอกใช่ไหม
เมื่อกี้นี้ใคร
แล้วกูถามว่าใครปั้มมึงมึงไม่บอกกูเลย
ให้
ใครให้
ข้างหลังทำห่วงมันใหญ่ๆหน่อย
เขาให้ขอมือ ไอ้เวรนี่มานี่มึงแยกกันนี่แยกกันเลยแยกเลย มึงเป็นแบบนี้กูไม่พาเข้าเป็นทหารนะ มึงกระตุ้งกระติ้งมากเลยนะ มึงเป็นผัวเมียไหมเนี่ย ได้หรือเปล่า
ไม่ใช่
มึงอะออกเลยอาการออกเลย
ไม่ได้ได้กันไม่ได้เลย
มึงอ่อนมันนิ่มไปแล้วมึงผู้ชายอะ มึงเป็นทหารมึงเงี้ยมันจะไม่ได้มันต้องเข้มแข็ง
ทำไง
เดี๋ยวนับหนึ่งเนี่ย1 2 3 1 2 3 ถึงจะ
1 2 3
เข้มแข็งนะมึงนับดิ
1 2 3
อย่างงี้
เดี๋ยวเจ็บ
1 2 3
แล้วมึงเป็นทหารได้ไหมเนี่ย
เป็นได้
มึงจะกระตุ้นกระติ้งไม่ได้นะ มึงเป็นได้ไหม
ได้สิ
ได้ครับผม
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 ได้ครับปุ๊บ
พร้อมหรือยัง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วตามมาเดี๋ยวเจ๊พาไปเป็นทหารเลยตัวเองไปเลยนู่นไปนู่นเลยนะ
อ้าว
เอาเฮ้
โอเคครับไปเลยตัวเองไปแล้ว
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ